สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการแข่งเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็คือรายการแชมเปี้ยนคัพซีซั่นที่ห้านะครับก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองเนาะก็ถ้าหากใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งนะครับย้อนดูได้เลยนะครับอ่าก็กดเข้าไปที่ช่องผมแล้วก็ย้อนดูเอานะครับผมโอเควันนี้จะเป็นศึกระหว่างรุคาว่า vs ซากุรางิร่างสองทั้งคู่เนาะวันนี้ก็อยากให้ดูมากๆเลยนะครับหยิบมาทั้งหมดสองเกมแล้วก็อยากให้ดูกันจนจบนะครับ อี พี นี้ อี พี สอง ก็อยากให้ดูกันจนจบเนาะก็ยังไงก็ อี พี สาม ก็เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ มาดูการเลือกตัวของฝั่งทางด้าน ดับเบิลยู เค กันนะครับก็จะหยิบเป็นรุคาว่ามาก่อนนะครับตามด้วยมากินะครับสำหรับฝั่งทางด้าน เอส แอล ดี นะครับจะหยิบโยชิโนริมากับซากุรางิร่างสองมาเนาะ โอเคครับจะแบนเป็นเซนโดแอดวานแล้วก็ฟุคุดะนะครับแล้วก็เป็นฮานากาตะแล้วก็กอและนะครับโอ้โหแบนกันยังได้ดุเดือดมากเลยนะครับ โอเคตัวถัดมาจะเลือกตัวอะไรครับเป็นโอดะนะครับอืมตัวเป็นเซนเตอร์ที่สามารถทำแต้มได้นะครับแล้วก็ rebound ดีครับ ชูตก็ดีนะฮะแต่ว่ามัน ชูตไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่นะครับถ้าแบบเข้าไป layup ก็จะโดนบล็อกเยอะไปหน่อยนะครับอาจจะไม่ลงด้วยบางที อืมฝั่งด้านขวานะครับหยิบจุนมาโอเคครับรู้เลยนะครับสายนี้ก็โยชิโนริก็ทำแต้มคนเดียวเลยฮะแต่ว่านะครับถ้าโยชิโนริทำแต้มไม่ได้เนี่ยเขาก็จะส่งให้ซากุรางิเล่นนะครับเพราะซากุรางิเนี่ยก็สามารถทำแต้มได้นะครับโอเคน่าสนใจเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้หรือยังครับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE เนาะอ่ากดเลยนะครับถ้าใครยังไม่กดนะครับเป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค ไปดูเลยนะฮะ ดับเบิลยู เค วี เอส เอส แอล ดี นะครับวันนี้เล่นสนามที่โชโฮคุนะครับก็เป็นสนามทีมพระเอกของเรานั่นเองนะครับอ่าแน่นอนครับศึกระหว่างซากุรางิกับรุคาว่านี่ก็เดือดอยู่แล้วนะฮะก็ทีมเดียวกันมาเจอกันเองนะครับเข้ามาดูกันครับโยชิโนริครับ ให้มาซากุรางิ นี่ฮะถ้าชูตไม่ได้ก็ค่อยส่งไปซากุรางินะครับที่จริงอ่ะสูตรทีมเวิร์กเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับเป็นการเล่นของโยชิโนริเนี่ยมันจะปั่นป่วนมากเพราะโยชิโนริสามารถทำสามแต้มได้หลอกส่งได้โอ้โหเรียกได้ว่า มึนอะ แต่ฝั่งทางนี้ก็มีมากิครับ รุคาว่า ให้รุคาว่าเล่นแล้วชุดโล่งๆครับไม่เหลือครับรุคาว่าออกนำไปก่อนนะครับ ดับเบิลยู เค นำไปสองคะแนนครับ โยชิโนรินี่ครับใช้จุนสกรีนเหรอจุนก็ได้นะครับแต่ตัวมันช้ามันจะวิ่งกลับแป้นไม่ทันนะฮะ ถ้าเน้นสกรีนก็ต้องเป็นทาคาซาโกะนะครับแต่ว่าโดนแบนไปซะก่อนนะครับ เพราะว่าหยิบโยชิโนริมานี่โอ้โหถ้าหยิบกอแล้มานี่แบบสกรีนดีมากนะครับ มากิ โอ้โหซากุระงิถึงกับล้มลงไปแล้ว ฉันจะต้องชนะ <laughs> รุคาว่า สี่แต้มไปเลยครับออกนำไปนะฮะ ตอนนี้ซากุยังหลียังไม่ทำอะไรนะฮะ อือหือ มึงชูดได้กูก็ชูดได้วะรุคาว่า เพราะเราคือพระเอกอะเนาะ แต่เหมือนแบบ เหมือนรุคาว่าเป็นพระเอกอะ <laughs> หน้าตาเหมือนรุคาว่าเป็นพระเอก โอ้โหลูกนี้มากิก็เรียบร้อยครับอันติได้ฮะ อย่าให้ล้มครับอย่าให้ล้มครับ อุ้ยแล้วโล่งๆสวยมากครับลูกนี้การส่งของโยชิโนรินะครับแล้วก็การยืนพื้นที่ได้ดีของซากุระงิครับ ถ้าการเล่นแบบมีพื้นที่โล่งนี่ถือว่าเล่นดีมากนะฮะ ครับ ไม่พลาดโอกาสนะครับแล้วเนี่ยหลอกส่งครับ มากิอุ้ยล้มโอ้โหดีนะไม่โดนสามแต้มนะฮะ ตอนนี้ห่างกันไม่มากครับห่างกันอยู่สี่คะแนนเท่านั้นฮะ เวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับแล้วโยชิโนริจ่ามาซากุระงิเข้าไปดังโอ้โดนรุคาว่าตบเต็มๆหน้าไงล่ะเอาแล้วโยชิโนริโล่งๆไหมลูกนี้ก็โดนมากิตบไปดิโอ้โหมากิก็ปะทะโยชิโนรินะครับทีมเดียวกัน <laughs> รุคาว่าครับให้มากิมามากิจะเข้าทำแต้มไหมลูกนี้เหลือส่งให้ส่งให้ครับแล้วรุคาว่ายังไงอยู่ก็อยู่ในเขตนอกครับลูกนี้ยังไม่เข้าทำแล้วใส่จังหวะชุลมุนชูดครับลงไหมไม่ลงครับเพราะไม่ลงเลยครับมาที่โยชิโนริครับต้องหาจังหวะเข้าทำแต้มแต่ทำไม่ได้จริงๆต้องให้ซากุระงิเป็นฝ่ายทำแต้มแทนนะฮะโอ้โหดุเดือดกันจริงๆครับ มากิครับ มาที่รุคาว่า แล้วมากิโอ้โหจังหวะนี้สวยมากครับยืนพื้นที่โล่งครับประกบไม่ดีครับประกบแบบกูกลัวล้มนะครับต้องเข้าเข้าเข้าออกออกนะครับก็ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้พลาดไปฮะโยชิโนริ โยชิโนริครับเหยียบซ้ายแล้วโอ้โหโดนมากิตบอีกแล้วครับแต่ซากุยังตามเก็บบอลได้อยู่ครับมาที่โยชิโนริอีกครั้งหนึ่งจะชูดไหมให้ซากุระงิเข้าไปเล่นแบบชูดครับลงนี้มันลงไหมโอ้โหลงครับเหมือนจะไม่ลงนะครับเพราะโดนรบกวนแดงไปแล้วนะครับเมื่อกี้รบกวนรุนแรงนั่นเองนะฮะ มากิครับ ลูกเขาว่า เข้าไปจังหวะนี้โอ้โหหลอกส่งครับโอ้โหแล้ว สวยมากครับลูกนี้เป็นการแบบเข้าไปแบบจะชูตนะครับแต่ไม่ชูตครับเป็นการใช้อันตีหลอกส่งไปอีกขั้นหนึ่งครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับแต่ว่าซากุระงิ <laughs> ลบหมดเลยครับลูกนี้จากการชูตแบบนี้ครับ ลบความเทพของการชูตลูกเมื่อกี้สวยๆหมดไปเลยนะฮะ แบบกรี๊ดกันเยอะใช่ไหมนี่กบเสียงกรี๊ดเลยฮะ เอาโอดะหลุดเหรอ เอาเพื่อนหลุดฮะอะไรกันเนี่ยการแข่งหลุดเหรอ โอ้แล้วไปพลาดจังหวะสำคัญเลยนะฮะ โอ้โหเป็นจังหวะที่สามกับตอนแรกนี่จะได้บอลจะเป็นฝั่งขึ้นนำไปนะครับแต่ว่าโดนเป็นตีเสมอขึ้นมาแทนแล้วฮะโอ้โหพลาดโอกาสไปเลยครับโอดะ ไปพลาดนะฮะเพราะว่าอาจจะมีปัญหานะครับ มากี่หลอกล้มครับลูกนี้อันติไปสวยครับไม่นัดจังหวะบล็อกกันนะครับบล็อกไม่ทันเลยฮะเพราะว่าไวมากๆครับเมื่อกี้เหลืออีกห้าสิบเก้าวิครับใครจะเป็นฝั่งชนะเป็นฝั่งแรกครับ ให้มาโยชิโนริครับชูลูกนี้ลงไหม ไม่ลงครับโอ้โห อุตส่าห์แบบผ่านมือไปได้นะครับ มากิ มากิเข้าทำไหมลูกนี้หลอกส่งมาครับ อือหือและเข้าไปดังแบบเด็ดขาดมากฮะ โหลูกนี้ก็ถึงกับงงเลยครับห่างกันอยู่สี่คะแนนนะครับ ก็สบายใจได้อยู่ครับแต่ว่าก็อึดอัดนิดนึงครับลงไหมไม่ลงครับเอาเก็บได้เลยครับอย่างนี้แย่เลยครับทีม เอส แอล ดี นะครับ มากิเข้าไปหลอกส่งไหม ดึงเวลานะครับไม่รีบฮะไม่รีบฮะแต่ต้องมั่นคงจริงๆครับโอดะมีอันติครับแล้วไม่เหลือครับโอ้โห ห่างไปอีกแล้วครับเป็นหกคะแนนแล้วนะครับตอนนี้เหลือเวลายี่สิบวินาทีครับอันติลูกนี้โอ้โหก็โดนมากิตบไปอีกแล้วนะครับ แหมโยชิโนรินี่แพ้ทางมากิซะเหลือเกินนะครับตานี้นะฮะ เวลาเหลืออีกสิบวินาทีครับ แล้วมากิหลอกส่งอีกแล้วตามสเต็ปเดิมลงไหมครับลูกนี้ไม่ลงครับชุนเก็บได้แล้วหมดเวลานะครับ หมดเวลานะครับก็เป็นฝั่งของ ดับเบิลยู เค นะครับที่เอาชนะไปได้นะครับนัดแรกนะอันนี้เป็นนัดที่สองนะครับก็เจอทีมเดิมเลยครับ เอส แอล ดี ปะทะ ดับเบิลยู เค นะครับแก้มือกันหน่อยนะครับ อ่า โอ้ตอนนี้กลายเป็น แบรนด์ลูคาว่านะครับ เอส แอล ดี เป็นฟูจิมะมาครับ ดับเบิลยู เค จะพลิกตัวอะไรตัวแรกครับ เป็นฟูคุดะนะครับอ๋อเป็นฟูคุดะกับซากุรางินะครับ ซากุรางิร่างสองนั่นเองนะฮะอ่า หยิบจุนมานะครับ เอส แอล ดี ก็ถ้าใครดูมาถึงณตรงนี้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับว่าดูมาถึงตาที่สองแล้วพี่อะไรอย่างนี้นะฮะช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าใครดูนานใครดูไม่นานอะไรยังไงนะฮะก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆดูกันนานสักแค่ไหนครับผมจะได้กัลยาทำคลิปถูกหรือแบ่งเป็นคลิปคลิปหรือเอามารวมคลิปเดียวนะฮะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะฮะ โอเค มาเช็คตัวกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับทีม เอส แอล ดี นะครับมีฟูจิมะนะครับจุนแล้วก็คิโยตะล่างสองมาแล้วนะครับโอ้ เอาละทีนี้ได้เห็นกันอีกแล้วครับ ฝั่ง ดับเบิลยู เค นะครับเป็นฟูคุดะแล้วก็ซากุระงิแล้วก็มิยางินะคาดว่าน่าจะเป็น advance นะครับ เออน่าจะเป็น advance แหละไม่ advance นี่ก็แย่เหมือนกันนะ โอเครอเวลาสักครู่ครับก็ก่อนรอเวลานะครับก็เหมือนเดิมเลยครับใครเช็คตัวเองดีๆนะครับว่ากด Subscribe ช่องนี้หรือยังพอถ้ามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ดูทันนะครับเพื่อนๆอ่าอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ดูแบบโอ้ดูก่อนชาวบ้านนะครับแบบรู้เรื่องรู้ข่าวอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับจะไปเล่นสนามที่ไหนครับไปเล่นสนามใครเอ่ย วันนี้เป็นโชโฮคุเหมือนเดิมนะครับอ้าวโชโฮคุอยู่แล้วนะครับเป็นศึกแบบศึกแดงเดือดนะฮะ เออแต่ตานี้ไม่มีแดงเดือดเว้ย มีฟูกุดะ วี เอส จุนอะ <laughs> โอเคครับ มียังงี้เข้าไปนะ advance จริงๆด้วยครับไม่ advance ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมาแข่งเนี่ย แล้วซากุระงิชูครับโล่งๆครับไม่เหลือครับ ดับเบิลยู เค ออกนำไปก่อนฮะ ฟูจิมะมา ฟูจิมะโยกซ้ายแล้วหลอกส่งมาที่คิโยตะเข้าไปทำมาโอ้แต่โดนบล็อกครับโอ้โห ฟูจิมะยังเก็บได้ครับโอ้โหแล้วโดนฟูกุดะชนครับแต่จุนยังเก็บได้อยู่ครับแล้วโล่งๆครับคิโยตะยังไงครับลูกนี้จะชูดไหมแล้วชูดก็โดนตบอีกครับโอ้โหแล้วมิยางิเข้าไปส่งมาให้ฟูกุดะฟูกุดะจะทำยังไงครับคืนมาที่มิยางิมิยางิยังคงเลี้ยงอยู่ครับยัง triple one อยู่แล้วเข้าไปส่งให้โอ้โหแต่ฟูจิมะดักไว้ได้ครับมาที่คิโยตะคืนมาที่ฟูจิมะครับฟูจิมะชูดโล่งๆลูกนี้ครับไม่ลงครับเพราะไม่ลงนั่นเองครับตุ้ย <laughs> เหมือนจะลงนะครับแต่ไม่ลงนะครับเมื่อกี้และคิโยตะ step step สวยครับแล้วเข้าไป layup ครับไม่เหลือครับ สองสอง ครับตอนนี้โอ้โห เอาละเริ่มใส่กันแล้วฮะตอนนี้แบบไม่หยุดเลยนะครับไม่หยุดให้แบบหายใจเลยนะครับตอนนี้เราไม่ยังงี้เข้าไปฟูกุดะขึ้น layup แบบท่าพิสดารนะครับโอ้โห ดับเบิลยู เค ขึ้นนำอีกแล้วครับ มาที่ฟูจิมะครับฟูจิมะยกซ้ายครับโอ้โหเกือบโดน steal นะฮะลูกเมื่อกี้ถ้าพลาดนิดหน่อยนี่โดน steal เลยนะครับเนี่ยเกือบโดนอีกแล้วครับ เอาละต้องอย่าชะงักครับเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหลงไหมโอ้โหลงครับ เทพฟูจิมะนะครับชูเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับมิยางิเข้าไปลูกนี้กลับมาที่ฟูกุดะฟูกุดะติดครับแล้วโดน steal เต็มเต็มมือครับฟูจิมะเก็บได้ครับลูกนี้โยนมาให้คิโยตะครับคิโยตะให้กัปตันทีมมาก่อนครับกัปตันทีมยังไงครับหลอกโอ้โหการเล่นกับมิยางิอย่างนั้นครับแต่ว่าผ่านมาได้ดีครับโหแล้วเกือบโดน steal ครับโอ้โหแล้วจังหวะขึ้นสองครับลูกนี้ไม่เหลือครับ หกต่อสี่ครับ เอส แอล ดี มันฝ่ายขึ้นมานำแล้วนะครับตอนนี้ อ่ามิยางิครับชูดลูกนี้ลงไหมเอาไม่ลงครับเก็บได้ครับมิยางิยังได้อยู่ครับแล้วให้มาฟูกุดะหมุนตัวหนึ่งทีโอ้โหโดนตบไปอีกครับเอาแล้วครับ เอส แอล ดี เก็บบอลได้ครับมาที่คิโยตะครับ ฟูจิมะให้มาจุนจุนอ๋อเปิดแสงสีเขียวแล้วครับลูกนี้สามแต้มไหมสามแต้มไหมลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โหแล้วพลาดครับไม่ลงครับมาที่มิยางิครับมิยางิต้องทำได้ครับไม่ครับส่งให้ฟูกุดะแล้วโดนตบครับโอ้โหเอาคิโยตะยังเก็บได้ครับแล้วจุนหลอกส่งไหมลูกนี้หลอกส่งครับมาที่คิโยตะคิโยตะขึ้นจุนครับจุนให้ฟูจิมะเข้าไป layup แบบรวดเร็วครับตั้งตัวกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับฝั่งของ ดับเบิลยู เค นะฮะโอ้โหออกนำไปสี่คะแนนนะครับ มีมีเข้าไปโอ้โหหลอกสวยครับลูกนี้ เหลือเวลาสองนาทีครับตามกันอยู่ไม่เยอะครับสองคะแนนเองเท่านั้นนะฮะใครพลาดก็ซวยไปเลยนะฮะแล้วโอ้โหแสงสีเขียวครับมันจ้าซะเหลือเกินครับเพื่อนๆโอ้เหมือนแบบใบหญ้ามาวิ่งนะครับ <laughs> ทุยพูดซะเสียหายเลยนะครับ สิบต่อหกครับตอนนี้เอาแล้ว ยังเป็นฝ่าย เอส แอล ดี ที่ได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่าตาแรกเขาพลาดไปครับตาที่สองต้องเอาคืนกันหน่อย อืม ดับเบิลยู เค ก็ไม่ยอมครับไม่ยอมกันจริงๆเนี่ยคู่นี้มันมากครับ หาคิโยตะครับ เอส แอล ดี สอง นะครับ น่าจะมี เอส แอล ดี หนึ่ง ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็เลยมีแบ่งกันอย่างนี้ด้วยเหรอ อาจจะเป็นแบบทีมเล็กทีมสองอะไรอย่างนี้ ทีมตัวปลอมตัวจริงอะนึกออกไหม แบบว่าตัวสำรองทีมแบบทีมเต็งกับทีมแบบด็อกดอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อุ้ยพูดซะแย่เลยนะครับด็อกดอยอะไรนะแบบเป็นทีมแบบเพิ่งเล่นอะไรอย่างนี้แบบ เออเป็นเหมือนบอลก็จะมีดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้ก็จะเหมือนเป็นทีมดิวิชั่นสองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเป็นทีมย่อยอ่ะอ่า เป็นทีมที่ไม่ใช่ทีม เต็มเต็มอ่ะเออ เป็นทีมสำรองอะไรเงี้ยค่ะ สิบสองต่อสิบครับโอ้โห ห่างกันสองคะแนนแล้วนะครับตอนนี้ ดับเบิลยู เค ต้องเร่งมือเลยครับก็ไม่มีใครยอมใครเลยฮะเปิดแสงสีแดงปะทะแสงสีเขียวเลยครับลูกนี้ชูตไปไม่ลงครับโอ้โหแย่เลยแต่ยังเก็บได้อยู่ครับสวยครับลูกนี้เข้าไปโอ้โหโดนฟูจิมะดักได้ครับแต่ว่ายังได้บอลอยู่ครับและเข้ามาฟูคุดะจะทำยังไงครับคืนมาล้มไม่ยังเงียโอ้โหตัดสินใจชูตครับโดนฟูจิมะตบเต็มๆแล้วสามแต้มลูกนี้โอ้โหลงด้วยครับโอ้โหสิบห้าต่อสิบครับแม่ แสงสีแดงเหรอจะสู้แสงสีเขียวได้นะครับแต่ว่างงๆเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเป็นโปเกมอนนี่คือถ้าเป็นโปเกมอนนะครับธาตุใบไม้นี่คือแพ้ธาตุไฟนะครับโอ้แต่นี้กินกันไม่ลงเลยนะครับ โอ้โหแล้วล้มลงไปเลยครับมิยางิแต่ว่าแล้วยังไงจะสามแต้มอีกไหมโอ้โหล้มอีกแล้วนะครับสองทีล้มหมดเลยครับตามประกบไม่อยู่เลยล้มเอาล้มเอาเลยครับ เอาแล้วชูตลูกนี้ตัดสินใจชูตไวไปหน่อยครับแต่ไม่ลงฮะ ไม่ลงครับแต่ยังเก็บได้แล้วชูตอีกรอบนึงต้องลงแล้วลงไหมลงครับโอ้โห ห้าคะแนนครับตอนนี้ ห้าคะแนนห้าคะแนน อ่า เอส แอล ดี เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วครับฟูจูฟูคุดะขึ้นไป layup เลยนะครับ ก็ไม่มีใครยอมฮะตอนนี้เล็งใส่หน้าใส่กันอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้า เอส แอล ดี ผ่อนเกมถ่วงเวลาสั้นนิดนึงนี่ก็มีลุ้นเลยแหละฮะ เพราะว่าถ้าจะเอาชนะจริงๆก็ต้องต่อบอลกันไปมานิดหน่อยโอ้โหแล้วฟูจิมะตัดสินใจครับถอยแล้ว fadeaway ครับไม่เหลือครับสามคะแนนนะครับทิ้งห่างไปเลยนะครับหกคะแนนนะครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับ โอ้โหแม่เจ้าอย่างมันเลยไอ้ <laughs> โอ้โห ไล่มาติดๆครับขัดยังไม่ปล่อยไม่มีใครยอมใครนาทีนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วเออทุกเกมสำคัญหมดแล้วฟูเฮ้ย ไม่ไม่ชูดนะครับเมื่อกี้ฟูจิมะเหมือนจะชูดแต่ไม่ชูดแล้วจังหวะนี้โอ้โหล้มไปอีกแล้วครับมีเหงียวลงโล่งครับเกียวตะยังไงครับหมุนตัวหนึ่งทีแล้วโอ้โห เคลี้ยงบอลใส่ห่วงบาร์แล้วก็กดมันดงดังครับโอ้โหไม่เหลือ <laughs> กดมันดงดัง <laughs> ภาษาใหม่ภาษาใหม่ฮะแล้วโอ้โหลูกนี้สวยครับ โอ้เหลืออีกสิบวินาทีนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าอีกเกมหนึ่งก็จะให้ดู อี พี สาม นะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เป็นฝั่ง เอส แอล ดี นะครับที่เอาชนะ ดับเบิลยู เค ได้ก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เนาะก็ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณด้วยครับทุกคนที่รับชมจบนะครับสวัสดีครับ